ขึ้นทางด่วนมาเหรอ ว่าแล้วถึงได้ติด ไม่คือมาลงพระรามสี่เลย
คนตัวใหญ่ว่ะ
พี่เลียมฝากดึงฝากกล้องออกให้หน่อย
เทเลอโศก
ทำไง
ดึงดึงดึงเลยดึงขึ้นเลยปึ๊ดใช่ค่ะ
อ๋อดึงใช่ไหม นี่นะ
จ้ะ คำครับ
พอเข้าอโศกได้ปุ๊บนี่โล่งเลย
ใช่ ก็เขาทำสะพานไงไอ้ที่นั่นรู้สะพาน
ไม่ใช่ความผิดไบร์ทเนาะ
ไม่มันคนละมุมแล้ววันนี้มัน
ความผิด
ใช่
สะพาน
ไม่ได้ความผิดไบร์ท
ตรงนั้นก็ครึ่งชั่วโมงแล้ว
อย่าว่าไบร์ท
เราไม่ว่าจ้าว่าไม่ได้เลยจ้า ว่าไม่ได้
ไอ้อยากมองกล้องพอดีเว้ย
ไม่ว่าหรอก
ถึงไหม
ไม่ลองไปดู
ถึงเปล่า
ไบร์ท
ก็บอกว่าตรงนู้นน่ะดีกว่า
ยิ้มเลย
ตรงนี้หนัก
ตรงเนี้ยมืดไม่ได้เลยพี่เลียม
ไม่ทันตาโตเลย
ใช่ไหม ข้างๆก็หนัก
รถใจขับหน้าใหม่
อันนี้คือตื่นแล้ว
ใช่เมื่อเช้าที่ทาแป้งมาใหม่ก็เลยใหม่ เห็นไหม มีแต่ ข้างๆไม่ได้เลยพี่เลียมมืดตึ๊บเลย
โหต้องเปลี่ยนที่ไปละแต่ของพี่ไม่ซีเรียสไง ของพี่ได้ทุกที่
เอาเถอะเบอร์เขายังลงเลย
เบอร์เบอร์ก็ลง
แบบผ่านไปยังลงเลย
<laughs> เป็นเรื่องไอ้ปกติ
อุ้ย
เขินจัง
จุ๊บจุ๊บ
โชว์ไปไหน
อยู่ข้างหลังรอ พี่โชคมาแบบนิ่งๆกดไป100
พี่โช
กว่ารูปแล้ว
คแบบว่าเออใช่พี่โชค1,000ละ พันแล้วพันแล้ว
โชคค่ะถ่ายเผื่อด้วย
ก็สั่งครีมเมื่อวานอยู่นะ
ใครสั่ง
แม่สั่ง
จำได้ว่าใครสั่ง
เดี๋ยวหนูเปิดให้
ไปเลยไปเลยไปเลยพี่เลียมไปเลย
จำได้ แต่ยังไม่มา
แม่แม่แม่อยากไป
จะถ่ายถ่ายเลยถ่ายเลย
แม่มา อะไรล่ะ มาเถอะ
มืดอ่ะ รอแฟดคนอื่น
ตรงนี้ได้นะ
รอแฟดคนอื่น
หมอเปิดใหม่ดิ
ฮะ
แฟดเมื่อกี้อ่ะ
รอแฟด
ใบขาวมากเลย
ถ้าเปิดแล้วน้องจะมันจะ นี่มันจะหลอกปะล่ะ
ไม่อยากได้ไว้ แม่ยักษ์ยืนอยู่
อะไรนะ
แม่ยักษ์ยืนอยู่
หนอน
ทำไมอ่ะ
อันนี้ป่ะ
อะไรอ่ะ
ได้ไหมได้ไหม
ไม่เป็นไรหรอกมีพนักงานเฝ้าให้
อ้าวแล้ว
ถ้าอย่างนี้มันหลอกปะ
ไอ้ปุ๊กเหรอบังซะเลย
หลอกปะ
หลอกอะไร
ถ้าเป็นปุ๊กกับบังพี่จะบัง
มันมีไฟฉาย
อ๋อไม่หลอกไม่หลอก
ตายดำ
พี่จะบังเลยถ้าจะปุ๊กมาถ่าย
ไม่หลอก
เออ
ได้ไหมได้ไหมได้ไหม
ขอบตาดำ
ได้ไปเลยพี่จะหลบ
นิดนึง
ป่าน้องแต่ง
ไอเลมาพี่ก็บัง
น้องร็อก
เมื่อเช้ากรีดตามา
จริงนะ
เออใบล็อก
ตาสองชั้นมา อะไรเดอร์ลงมา
กรีดอายไลเนอร์มา
อ่า
เออเหมือนเลยนะ
เพิ่งฝึกทำ
<laughs> มันเลยเลอะเลอะอยู่ใช่ไหมเดี๋ยวสัก2-3 วันก็จะชินนะโอเคโอเค
หลังเรียก
get ละ วัก
อันนี้ใบจะวัก
ทีนี้ก็จะเขียนให้บางกว่าเดิม
โอเคจ้ะโอเค
อันนี้คือยังไม่ชินเพิ่งเริ่ม
เพิ่งเริ่มกรีด
แซวนางพูดเล่น
จาผู
ไม่ไงก็หัดกรีดที่บ้านไงแล้วก็ทวิตให้เห็น
ให้ใบกรีดแล้วก็ถ่ายรูปลงไอจี
โอ้ยได้นอนแล้วพรุ่งนี้
เอาแล้วเมื่อคืนนี้ท่านไม่นอนเลย
ขอถ่ายรูปคู่หน่อยนะคะ อะไรแล้วแม่นานๆมาที3 ปีมาหน ได้ข่าวว่าตามน้องมาถึง2 ปี
ผมไปนี่แบบแข็งแบบโอ้
โอ้ยอย่างนั้น
ผมแข็ง
ยาสระผมมองไม่อยู่อ่ะ
อยู่ซ้อนกันนะเราซ้อนกันนะ
ใช้ยี่ห้ออะไรน้อง
มา
นมซ้อนกัน
จ้า
เราเลิกกัน
ทนไม่ได้อะผม
แหม
แม่คะส่งกล้องหน้าให้ลูกเลส่งกล้องหน้าให้ลูก
เย็นแน่เลย
เดี๋ยวเขาจะเอาแบบกล้องหน้า เหมือนเดิม
ต่อด้วยต่อคิว
ไม่แต่เขาถ่ายเองไง
รู้แล้วว่าเขาต่อคิวตัว
โอเคได้ได้
กล้องหน้าไหนติ่งเหรอ
กล้องหน้าแบบไม่ใช่กล้องหน้าแบบให้น้องกด
ถ้าเกิดน้องไปทางโน้นอะมันจะ
เออไม่คือเขากดเองแต่น้องเก๊กเฉยๆเพราะว่า
ชิดทางโน้นอะ
อ๋อ
มันใหญ่สงสารน้อง
โอเคแล้วแต่เอง
ไม่หรอกตรงนู้นมัน
อ่ะ
อ่ะพี่ไบร์ท
สว่าง